รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย เงียบ นิ่ง ประหยัด เทคโนโลยีมอเตอร์ต่อตรงจาก แอล จี เอ พี เอส Filing to City Living ช้าง คนไทยหัวใจเดียวกัน
ระวังด้วยเดี๋ยวข้าทองหมด ระวังระวังระวังดูหน่อยเร็ว
พบกับภารกิจฟื้นฟูกิจการให้กับโรงแรมน้ำพุร้อน
倒産寸前の温泉宿を大工が救う。
ภารกิจของแชมเปี้ยนในครั้งนี้เป็นภารกิจที่ต้องทำด้วยใจ
チャンピオンに与えられたミッションは人を呼ぶ足湯を作ること。
ต้องทุ่มเททั้งกายทั้งใจ
職人の技で
และฝีมือ
作り上げたものとは。
แต่ทว่า ไฟไหม้เหรอ
เพลิงเพลิงแน่แล้วครับเพลิงไหม้แล้วครับหนีไปก่อนครับ
เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดมาก่อน
誰もが予想できないとんでもない事件が勃発する。
ชะตากรรมของโรงแรมน้ำพุร้อนแห่งนี้จะเป็นอย่างไรกันแน
大工そして旅館の
่
โยชิกาวาระด้วยนะครับ
運命は。
โยชิกาวาระด้วยนะครับ โยชิกาวาระด้วยครับ เราแชมเปี้ยนที่จะออกไปทำภารกิจช่วยโลก
職人たちのすご技で世の中のいろんな悩みを救うチャンピオンズ。
ผมแชร์แมนทาคาดะโนบุฮิโกะครับ
私チェアマンの高田延彦です。
โอเย่ ครับผม
แล้วครั้งนี้ใครจะพาไปทำภารกิจช่วยโลกกันล่ะ
では本日の悩みを解決しに行ってくれたのは誰かな？
ฉันเองค่ะ ค่ะ ฉันมีจดหมายจากผู้ชมทางบ้านมาฝากกันค่ะ ผมเขียนมาจากโรงแรมซึกาวาระ ที่น้ำพุร้อนนารุโกะ จังหวัดมิยากิ ผมชื่อคาริโนะยูจิโร่ครับ ตอนนี้ที่โรงแรมของผมมีลูกค้ามาพักน้อยมาก หากเป็นอย่างนี้ต่อไป โรงแรมคงจะต้องปิดกิจการไป จึงอยากให้ทางรายการส่งแชมเปี้ยนมาช่วยโรงแรมของผม ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะนะครับ
อืมรายนี้
ผมจะรอนะครับ
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีซะด้วยนะ น่าสงสาร
ใช่ค่ะ ฉันก็เลยนึกถึงแชมเปี้ยนท่านนี้นะคะ
อืม
ส่งแชมเปี้ยนช่างไม้ไปช่วยฟื้นกิจการ โรงแรมน้ำพุร้อน
โอ้
เราไปพบกับแชมเปี้ยนคนนี้กันเลยนะคะ
ช่างไม้ชิโนฮาระซึโตมุ
大工篠原勉。
ประสบการณ์การทำงาน สี่สิบห้า ปี สร้างบ้านและอาคารแล้วกว่า สามพัน หลัง ชิโนฮาระจะคอยคุมงานเองในทุกๆขั้นตอน
ระวังด้วยระวังด้วยค่อยๆวางไว้ค่อยๆวาง
อาคารที่ชิโนฮาระสร้างขึ้นมานั้นเป็นพื้นที่ที่โอ่โถงและดูสบายตา และด้วยประสบการณ์อันช่ำชอง ทำให้เขาคว้าแชมป์จากรายการทีวีแชมเปี้ยนไปครอบครองมาแล้ว
เราจะไปกันที่เมืองโอซากิในจังหวัดมิยากินะคะ น้ำพุร้อนนารุโกะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ เป็นน้ำพุร้อนที่โด่งดังที่สุดในภาคตะวันออก และมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยนาระ ในปัจจุบันมีโรงแรมที่พักอยู่กว่า หกสิบ แห่ง
วันนี้ได้มาถึงจังหวัดมิยากิ
อืม
อากาศดีมากเลยนะคะ
อืม
ไม่ทราบว่าปกติได้ไปเที่ยวน้ำพุร้อนบ่อยไหมคะเนี่ย เป็นไงคะ
อ๋อไม่บ่อยหรอกครับไม่บ่อย
อ๋อเหรอคะ
และโรงแรมที่เราจะมาหานั้น
そして今回依頼があった宿は
ต้องเดินออกมาจากย่านการค้า
温泉街の中心地から徒歩じゅうごふん、
เป็นเวลาประมาณสิบห้านาที และที่นี่ก็คือโรงแรมซึกาวาระนั่นเองล่ะค่ะ
少し外れに佇む旅館菅原。
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อคุณใช่ไหมคะที่เขียนจดหมายไปหารายการทีวีแชมเปี้ยนนะคะ
สวัสดีครับ เออ ใช่ครับผมเองแหละครับ
ผู้ที่ดูแลกิจการโรงแรมแห่งนี้ก็คือ
この温泉宿を切り盛りするのは
หนุ่มวัยยี่สิบเก้า
にじゅうきゅうさいの若い社長さんと、
และภรรยาคนสวยของเขา ซึ่งต้องเลี้ยงลูกสาวตัวเล็ก
昨年嫁いできたおかみさん。
และทำงานในโรงแรมไปด้วย
幼い娘を抱え、
โรงแรมซึกาวาระแห่งนี้เปิดกิจการมาตั้งแต่ปี
子育てと旅館業に追われる大変な毎日。
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มีบรรยากาศแบบดั้งเดิม
この二人の旅館菅原は
ที่ยังคงเก็บรักษาอยู่ในสภาพดี
ひゃくよんじゅうねん以上の歴史を持ち、
แต่ทว่าที่นี่กำลังประสบปัญหาใหญ่
かつては皇族もお泊まりになった由緒ある宿。
มากเลยทีเดียวล่ะค่ะ
しかし、実は大問題を抱えているんです。
มีเรื่องไหนที่กังวลใจอยู่คะ
ครับ คือช่วงนี้มีแผ่นดินไหวแถวๆอิวาเตะมิยากินะครับ
ค่ะ
แขกที่จองไว้ก็เลยโทรศัพท์มา cancel กันเยอะมากทีเดียวล่ะครับ
ค่ะโอ้โห
ดูสิครับรายชื่อที่ cancel ครับ
แคนเซิลกันหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ
โอ้โห ดูสิคะ หมดเลยอะ
จากนั้นมาก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาพักเลยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ทางเราก็เลยแย่มากเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วครับ
เหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่
同じ宮城県内で今年ろくがつに発生した大地震。
ในพื้นที่จังหวัดอิวาเตะมิยากิ เมื่อเดือนมิถุนายน
直接の被害はなかったものの、
แต่แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านพ้นไปแล้ว
こちらの宿でもキャンセルが相次ぎ、
แต่จำนวนแขกที่มาเข้าพัก
そしてその後も客足は戻らず、
ก็ลดจำนวนลงไปอย่างน่าใจหาย
経営が苦しい状態なんだとか。
กิจการของโรงแรมจึงมีปัญหา จากนั้นทีมงานก็ขอเดินชมโดยรอบ
原因を探るため、宿の中を拝見。
ดูซิว่าภายในโรงแรมจะเป็นอย่างไร
館内はどうなっているのでしょうか。
โอ้โห ที่มาปุ๊บก็เห็นเป็นอย่างแรกเลยก็คือ ตรงเพดานเนี่ย มันเก่ามากๆเลยล่ะค่ะ ทั้ง